สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เด็กๆตระกูลทองมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะ หาอะไรกันลูก ฮะ พวกหนูหาอะไรกันเด็กๆ ดูนะคะ มุมนี้พี่ทองก้อน พี่ทองก้อนแกล้งสตัง พี่ทองก้อนรักน้องเหรอลูก หยอกกันค่ะหยอกกันพี่ทองก้อนกับสตังของเรา ช่วงนี้สตูลจะติดน้องเล็กค่ะ ติดเจ้าเสือน้อยทั้งสี่สตูลจะไปเล่นกับเจ้าเสือน้อยทั้งสี่ซะส่วนใหญ่ แต่ตอนนี้คนสวยของเรา แต่งตัวอีกแล้วค่ะ แต่งตัวตามเคย แม่นั่งเล่นด้วยก็เนี่ยค่ะ มานอนโชว์แต่งตัวให้พ่อพ่อแม่ FC ได้ดู รู้ค่ะ รู้ว่าแม่ถ่ายคลิปอยู่ เขาก็จะแบบนี้ค่ะ แต่งตัวโชว์เลย สตูลสวยพอหรือยังคะพ่อพ่อแม่ FC สตูลสวยพอหรือยัง สตูลขอแต่งตัวก่อนนะคะ ขอแต่งตัวโชว์ ดูนะคะ หางพุ่มเลยค่ะ หางเขา แม่กิ่งชอบจับหางเขาชอบ จับตัวเขา อุ้มเวลาที่แม่กิ่งอุ้มเขามากอดอะค่ะ แม่กิ่งจะลูบขนตรงคอเขาเพราะตรงคอเขาขนจะพอง จริงๆน้องก็ไม่ได้อ้วนมากมายนะคะสตูล ไม่ได้อ้วนมากมายแต่ว่า ขนพองเฉยๆค่ะ เด็กๆบ้านนี้ดูท่าจะอ้วนกันยากค่ะอ้วนตุ๊ตะกันยากเพราะว่าออกกำลังกายกันดี ชอบวิ่งเล่นออกกำลังกายกันค่ะเด็กๆดูนี้แย่กันตามเคยค่ะ แย่กันเล่นกันมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง เสือน้อยของเรา ดูนะคะตีลังกา สามลุมสามลุมสามลุม เวลาดูเด็กๆเล่นกันก็เพลินดีค่ะเพลินดีสนุกสนานดี แม่กิ่งก็จะนั่งดูพวกเขาเล่นกันแบบนี้ค่ะ เห็นเด็กเล่นกันน่ารักน่ารักก็เลยถ่ายมาให้ FC ได้ดูด้วยค่ะ เผื่อจะเด็กๆบ้านเราจะทำให้พ่อพ่อแม่ FC คลายเครียดผ่อนคลายกับการออกไปทำงานเจอรถติดอะไรพวกนี้ค่ะ มาดูพวกเราจะได้ มีรอยยิ้มได้บ้างเนาะ ดูสู้กล้องสู้กล้อง ชาตูนชาตูนชาตูนหาอะไรลูกฮะ หาขนมเลียค่ะเล่นอยู่คนเดียว เล่นตรงที่ลับเล็บ แล้วก็เจอซองขนมเลียของชอบเขา ดูเด็กๆเล่นกันไปเพลินๆนะคะ พี่ทองแท่งครับ พี่ทองแท่งจมูกด่าง เอกลักษณ์เขาจะไม่เหมือนใครในบ้านค่ะ พี่ทองแท่งน้องพี่ทองแท้ ลูกแม่กำไลทอง อันนี้เขาจะมีสี่พี่น้องเขา ทองแท้ ทองแท่ง ทองมี ทองมาศค่ะ ลูกของแม่กำไลทอง เด็กรุ่นนี้แม่กิ่งจะทำคลอดเองกับมือเลยนะคะ สี่คนเนี่ยจะคลอดในบ้านแม่กิ่งเลย มีเซตเนี้ยค่ะที่แม่กำไลทองเขาอุ้มท้องมาคลอดที่บ้านแม่กิ่ง นอกนั้นก็มีแต่เอาออกมาจากที่อื่นทั้งนั้นเลยค่ะ ดูนะ ปีนปีนปีน ปีนเก่งมากๆ เด็กรุ่นนี้ ชอบปีนค่ะ ดูคนสวยของเราเดินหางฟูไปแล้วค่ะ เดินหางฟูไปแล้ว สงสัยจะไปเมียงมอง เนี่ยค่ะ เดินหางฟูมา มายืนมองหน้าบ้านดูนะคะ ดูท่ายืนของเขา ท่ายืนของเขาสง่างามมากเขา มองอะไรลูก ฮะ สตูลมองหน้าบ้านเหรอลูก มองหาอะไร อยากเห็นค่ะ อยากเห็นหน้าบ้าน เวลามีรถผ่านอะไรผ่าน เขาก็จะไปนั่งมอง ยืนมอง อะคนสวยของแม่เนี่ย ฮะ คนสวยชาตูนชาตูนเนี่ยทำอะไร ดูนะคะ นั่งมองคนเดียว สวยได้ตลอดเลยลูก ฮะ สวยได้ตลอดเลย ขวัญใจพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ น้องก็เป็นแมวที่น่ารักมากค่ะสตูล ไม่เกเรกับใครเลย ไม่เกเรแล้วก็อยู่เป็น ใครใครก็เลยไม่ค่อยเกเรกับเขาค่ะ พอมีใครจะทำเขาเขาจะแบบอยู่นิ่งๆ จะไม่สู้ไม่อะไร สมแล้วกับที่เป็นขวัญใจของพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ นางน่ารักมาก ยิ่งตอนนี้ยิ่งอ้อนเก่ง อ้อนเก่งพ่อติดขนมเลียค่ะ อยากกิน แต่ว่าบ้านเราก็ให้กินเป็นเวลานะคะ จะไม่ให้กินพร่ำเพรื่อ แล้วก็มาดูนี่ใคร ทองพูนน่ะลูก โอ้ ทองพูนอยู่กับน้องค่ะ ทองพูนอยู่กับเสือน้อย ดูนะคะ ไม่เอาแล้วแม่ ออกมาดีกว่า ส่วนมุมนี้ค่ะ ก็ทองมณีกับทองทวีเขา เด็กๆก็จะตะมุตะมิกันแบบนี้ค่ะ นั่งนั่งนอนนอนกัน อันนี้แม่ลูกเขาแม่ทองมาแม่ทองมากับทองหยด ดูสายฟ้านะคะ พุงแน่นเชียวสายฟ้า สายรักคนสวยเดินหางนี่สวยมากๆ มุมนี้ก็จะเป็นมุมน่ารักน่ารักของเด็กๆค่ะ ทองพูนทอง มณีกับทองทวี ทองมณีกับทองทวีสองพี่น้องเขาแต่งตัวให้กัน วันนี้เด็กนครสวรรค์ของเรารวมตัวกันค่ะ รวมตัวกันสามพี่น้อง ตอนนั้นเนาะแม่กิ่งต้องไปรับเด็กๆที่นครสวรรค์เลยค่ะ ไปรับมา พวกเขาไม่มีแม่กันนะคะ แม่เขา มีคนเอาน้องมาทิ้งค่ะ FC ของแม่กิ่งที่นครสวรรค์ไปเจอ แล้วก็ไม่สามารถเลี้ยงได้ก็เลยติดต่อแม่กิ่งมา แม่กิ่งก็ต้องไปรับเด็กๆจากนครสวรรค์มาเลยค่ะ ดูฟินมากๆ พี่แต่งตัวให้ พี่ทองมณีแต่งตัวให้ฟินมากอะลูกฮะ ฟินมากเลย เด็กๆมีความน่ารักมากมายค่ะ อันคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ